ระหว่างคุณกับเขาความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงจริงๆแล้วใช่ไหม ก็มีการเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะ ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะตอนนี้น่าจะหยุดชะงักกันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ บางคู่นะคะอาจจะลดสถานะลงเหลือแค่เพื่อนอาจจะคุยกันทุกวันก็จริงแต่ว่า คือตกลงกันเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันก่อนนะ คือยังไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นแฟนกันคบกัน ถึงแม้ว่าบางคู่ไม่ได้ลดสถานะ แต่ความสัมพันธ์มันมีปัญหาค่ะ ความสัมพันธ์มันเงียบกันมาสักพักนึง มันหยุดชะงักกันมาสักพักนึงแล้วนะคะ ลัคนาราศีของคุณไม่ก็ของเขานะคะ อาจจะอยู่ในราศีมีน ราศีกัน หรือว่าเป็นราศีกรกฎก็ได้นะคะ งั้นขอดูกันต่อหน่อย มันจะจบแล้วจริงๆใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถามว่าความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ที่จะจบจริงๆใช่ไหม ใช่ค่ะ ไพ่เดทขึ้นมาขนาดนี้มีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์มันจะจบ แต่ว่า มันไม่ได้จบแบบไม่ดีอะค่ะ มันยังจบแบบ ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันอะมันจบกันด้วยดี มันจบแบบจบสวยอะค่ะ เพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย เหมือน คือคุณเองก็ยังคอย support เขา เขาเองก็ยังคอยแบบที่จะ support คุณอยู่ ยังไม่ได้มีการจบแบบ ตัดขาดจบแบบไม่ดีอะไรอย่างนั้นอะ มันไม่ใช่ค่ะ เป็นการจบที่ยังคุยกันได้อยู่ จบแบบที่ยังปรึกษากันได้อยู่ จบแบบที่เนี่ยยังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ คือเสียใจแหละ แต่ว่า ต่างคนต่างยังแบบ หวังดีต่อกันน่ะ ยังรู้สึกดีๆต่อกันอยู่อะค่ะ